ถ้าเล่าเรื่องวันออกเที่ยวล่าสุดนะ ต้องขำตัวเองก่อนเลย คือแนนนี่อ่ะนัดเพื่อนว่าจะออกไปเดินเล่นถนนกลางคืนแบบสายเกาๆหน่อย ปรากฏว่าก่อนออกจากบ้านยืนงงอยู่หน้าตู้เสื้อผ้าอยู่นาน นึกไม่ออกจะใส่อะไรดี เพราะอยากได้ลุคที่ดูทั้งเท่ทั้งน่ารัก ไม่หวานจ๋าแต่ก็ขอไม่ dark เกินไป ก็เลยคว้าเสื้อแจ็คเก็ตซาตินสีเมทัลลิกแบบครอปกับเสื้อครอปสีขาวสุดเบสิก แล้วหยิบกางเกงคาร์โก้สีม่วงพาสเทลมาใส่ ลองส่องกระจกแวบแรกคือ เหมือนหลุดมาจากซีรีส์เกาหลีไปอีก ที่ขำคือตอนแรกคิดว่าแค่ใส่สบายๆ แต่พอใส่เสร็จ ดันดูแฟชั่นจ๋าจนนึกว่าตัวเองจะไปเดินแฟชั่นวีคซะงั้น ชุดนี้ดีงามตรงที่ออกไปเดินถนนคนเดินกลางคืน หรือจะนั่งคาเฟ่นั่งร้านขนมก็ได้หมด ดูเป็นคนที่พร้อมจะไปปาร์ตี้ต่อด้วย หรือจะถ่ายรูปกับไฟนีออนตามถนนก็ได้ฟีลสุดๆ ที่สำคัญคือคนมองตามแน่นอน เพราะเด่นมาก ฮะ ใครกำลังหาไอเดียแต่งตัวออกเที่ยวตอนกลางคืน แนะนำแนวนี้เลย ไม่ต้องคิดเยอะ แต่ได้ลุคสุดปังแน่นอน